สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับวันนี้ครับมาพบกับพระกริ่งมหาจักรพรรดิครับเจ้ากรุงธนบุรีที่ 4 ตากสินมหาราชครับพระราชประสิทธิวิมลครับเจ้าคุณจวบวัดระฆังโกสิตารามและพระครูธรรมสรคุณหรือหลวงพ่อเขียนครับพุทธาภิเษกครับโอ้โหรุ่นนี้กล่องเปิดยังไงเนี่ยออกกล่องเปิดปกตินะโหนี่ครับกิ่งหนึ่งชุดได้3องค์นะครับก็จะมี นี่เนื้อนวะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจว่าเนื้อนวะเนื้อชุบทองใช่ไหมครับ เนื้อทองทิพย์เนื้อกระไหลทองกระไหลเงินนะประมาณนี้นะครับที่ผมดูนะครับมาดูก่อนมาดู องค์ก่อนข้อมูลการจัดสร้างนี่พอดีหาไม่เจอนะครับต้องขออภัยเพื่อนพี่ๆด้วยแต่มาดูความสวยขององค์พระกิ่งครับ อ๋อไม่ได้อุดกิ่งนะพระกิ่งพระกิ่งแต่กิ่งไม่มี โอ้โห นี่ครับ นี่พระกิ่งนะ องค์ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดความกว้างให้ นี่ครับใครรู้ประวัติการสร้างก็คอมเมนต์ใต้โพสต์หน่อยนะฐานประมาณ2เซนนะครับ อันนี้ประมาณ4เซนนะครับ2กับ4เซนนะ อันนี้ต่อโค้ดใต้ฐานว่ามงคลชีวิต9นะครับก้นน่าจะเป็นก้นทองแดงนะหรือก้นนวะเนี่ย นี่นะครับความสวยขององค์ต่อไปครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหรือชุบทองหรือมูนะ ทองทิพย์หรือชุบทองเนี่ยโอ้โหแต่ตรงนี้น่าเป็นชุบทองนะครับ กระไหลทองนะนี่ตอกใต้ฐานว่าตากสินมหาราชนะครับตากสินมหาราช นี่พิมพ์ทรงก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ สุดท้ายอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นน่าเป็นกระไหลเงินนะครับกระไหลเงิน ข้างล่างใต้ฐานก็ตากสินมหาราชเช่นเดียวกันนะครับนี่ ใครชอบพระกิ่งองค์ใหญ่ๆผมว่ารุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยแล้วกันใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ ใครสนใจ Line ID ก็มีนะครับ Super M 6769นะครับมีพระมากมายแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ